สวัสดีจ้ามาจะมาลุ้นฮานอยของวันที่หกกันพี่น้องเป็นไดเนาะวันที่ห้าหมานบ่จ้าตรวจของวันที่ห้าก่อนเนาะเฉพาะจิตเป็นออกสองหนึ่งเจ็ดกับแปดเก้าว่าสั่นพี่น้อง ตรงนี้ไปเข้าอยู่เฉพาะจิตเพิ่นได้อจ้ะเด้อแปดเก้า หนึ่งเจ็ด ตรงนี้ไปเข้าอยู่ เฉพาะกิจตรงนี้เนาะจ้ะเนาะศูนย์หกหนึ่งศูนย์อันนี้ก็หกศูนย์ศูนย์หกหนึ่งศูนย์สูตรปลดล็อกปลดหนี้ปลดสินคือจุดนี่ไปได้ถูกน้อยหนึ่งศูนย์กับเข่าตรงนี้กับเข่านะจ๊ะเนาะ หกสามพิเศษสองหกสามกับเจ็ดสอง บอกเข่าพิเศษเนาะเลขแม่มิลาเพิ่นออกเจ็ดสองกับหกสามว่าสั่น ปกติศูนย์เจ็ดเจ็ดกับสี่ศูนย์จัดไปพี่น้องเต็มเต็มเนาะ เจ็ดเจ็ดอันสี่ศูนย์จุดนี้เข่าอยู่ปกติตัวล่างอันนี้กำลังมาจากออกปกติตัวบนเป็นเขาอยู่ปกติสี่ศูนย์ว่าสั่นเจ็ดเจ็ดตรงนี้เนาะจ้ะเนาะ วี ไอ พี ศูนย์หนึ่งหกกับศูนย์เก้าเต็มเต็มคือเก้าพี่น้องได้กินขนมเต็มเต็มเมื่อนี้เนาะ วิ่งรูดที่เก้าวิ่งรูดที่หนึ่งเพิ่นออกหนึ่งหกเมื่อเราเป็น หก หนึ่งเข้าทุกคู่นะพี่น้องบ่เข้าตะคู่นี่มันบ่ ตาดีกับตัวเอานะพี่น้องเนาะเอา วิ่งรูดที่หนึ่งกับเก้าว่าสั่น มาหนึ่งกับเก้าอยู่ วี ไอ พี ได้จ้ะเด้อมาหนึ่งกับเก้าอยู่ วี ไอ พี เอารุ่นต่อของวันที่ วันที่หกกันจ้า พี่น้อง ขอเวลาแป๊บเอาเอาเอาเป่า <laughs> เอาอังเปาออกก้อนอังเปานี่ตัวดื้อนี่อืม ไปลูกไปมายองกระดาษแม่ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ แมวรบกวน อังเปามาแต่ เขาสวนกวางติดทองรถมาจากเขาสวนกวางมาอุดรแม่พี่น้องตัวน้อยๆ ได้สองโลกลัวนี่ล่ะเอามาเดี๋ยวนี้ไปหาหมอทุกอาทิตย์ หาโรคเครื่องอุ้มกับพอไหวพี่น้องเอาเอาเลี้ยงแมว เลยมามือวันเพิ่นวันวันเป่าวันอ่างเป่าเพิ่นแหมมาวันที่ยี่สิบแปดมกราเนาะมันหลงมา แบบว่า อยู่ร้านส้มตำเขาสวนกวางล่ะจอดกินเพิ่นก็ขึ้นห้องรถมาเสยเนาะ มาฮอดบ้านพี่น้องเอ้ยจะว่าสี่โมงแลงจากจากบ่ายโมง อันนี้ก็เว้าอีกแล้วล่ะขึ้นมากวนอีกละไปลูกไปไปก่อนลูกไป แม่ก็บ่อยากตัดคลิปต่อคลิปเนาะขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ มันดื้อ เอา ไปสามน้อยก็พ่อจ้ะ เปลี่ยนเงินเนาะไปหลายน้อยหลายหรือว่าอยากไปกาชาดเฉพาะจิตก็ไปเด้อจ้ะเด้อ น้องเป่าอย่าดื้อเอาไปพุ่นไปลูกไปไปพุ่นไป พุ่นไป หลักสิบหลักหน่วยหลักสิบได้สี่ได้ศูนย์ได้หกหลักหน่วยได้เก้าได้เจ็ดได้หนึ่งว่าสั่น แม่นรับจับคู่กะ กะสี่เก้าสี่เกตเนาะจ้ะเนาะ พี่น้องชอบตัวใดก็จัดเอาเด้อจ้ะเด้อศูนย์เก้าศูนย์เจ็ด วิ่งรูดจ้ะ วิ่งรูดที่สี่กับเก้า สี่ตัวหนานี่ ตัวนี้วิ่งรูดได้สี่หนึ่งเอกกับศูนย์กับเกตกับเก้าสี่ตัวหนาวิ่งรูดได้บางที่ออกแบบนี้แบบนี้ได้แต่เด้อ เอาอันนี้คำนวณมาจากเลขเอาปกติจ้ะ ปกติตัวล่างพี่น้องสังเกตเบื้องตัวเลขแม่เมลาเขาให้ได้ตัวเดียวกันนะแต่เด้อพี่น้องมีสูตรเป็นของตัวเองเขาให้ได้ตัวเดียวกันคือกัน บาทนี้เขาเฮ็ดจังไดบาทนี้มังนี่มันคือส่วนกันอยู่แบบนี้ได้สี่ตัวเดียวโคโลเขากล้าจัดบ่พี่น้องหลักหน่วยได้ สี่ห้าหกว่าสั่น นี่เขากล้าจัดบ่พี่น้อง สี่สี่สี่ห้าสี่หกนี่ อ๋อมันเช็ดเป็นจังสี่เนาะ คือเป็นจังสี่พี่น้องแม่ไม่ลาก็อยากเอาศูนย์ไว้หมองนี้เด้นี่เนาะ เอาศูนย์ใส่บ่พี่น้องแม่ไม่ลาขอจัดศูนย์ไว้หมองนี้ได้อเถอะเด้อ ขอจัดไว้หมองนี้ จัดรุ่นศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกวัดสัน เป็นคลิปที่ยาวขอโทษขออภัยนะจ๊ะเด้ออันนี้คำนวณมาจากเลขปกติตัวบนได้สี่ได้หกได้เจ็ด ถ้าตรงนี้ได้สี่ตรงนี้จะได้หกนับเพิ่มจะเป็นเจ็ดจ้ะหลักหน่วยได้เก้าสิบสิบเอ็ด มีหลายคลิปอยู่สูตรวิธีทำจ้ะพี่น้อง ตัวเบิ้ลจะมีบ่เนาะตัวเบิ้ลมาเลยซีซีจ้ะซีซีจากจุดนี้ล่ะ เฮากล้าบ่พี่น้องมันคือเป็นจังซี่มันคือเป็นตะย่านอยู่เด้นี่ หลักสิบมีสี่ตัวเดียวนี่เป็นตะย่านอยู่เด้ เป็นตะมาบ่นอนหงายหลังบ่นอนประมาณแหม เนี่ยมีเท่านี้ล่ะนี่เลขเบิ้ลนี่อันนี้ก็บ่มี นี่มองนี่ก็ศูนย์สี่ เอา พี่น้องเอาตามได้นี่ล่ะได้สี่สี่ตัวเดียวคนนี้นี่ อยู่นี่ก็สี่บ่มีเนาะมันจะสี่สี่จุดนี่ ประมาณนี้จ้ะพี่น้องขอแห้งปังปังกดไลค์กดแชร์แม่ไม่ลามเนี่ยพี่น้อง เล่าสตาร์ลงให้แล้วจ้ะเล่าพัฒนาลงพร้อมแล้วมันนี่จ้ะเล่าพัฒนากับเขาเล่าสตาร์กับเขาประมาณนี้จ้าเรื่อยๆทุกวันเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีจ้าเรื่อยๆจ้า